สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Chonlatee sound นะครับ คลิปนี้จะมาเป็น cross นะครับ เป็น cross สามทางแบบเล่นสองทางได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นมือสองนะครับ ก็เดี๋ยวจะรีวิววิธีใช้เหมือนเครื่องมือหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ถ้ามือหนึ่งนะ มือหนึ่งก็สั่งได้ตลอดนะครับ ตัวนี้ราคา สามพันหกร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นรุ่นไม่ไม่เล่นสองทางนะครับ เป็นสามทางล้วนก็ สามพันสามร้อย บาท ตัวนี้เล่นสองทางได้นะครับ สามพันหกร้อย บาท ส่วนอันนี้อันนี้เป็นมือสองนะครับ ราคา สองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาทรวมส่ง นะครับ ใครสนใจก็ทักกันมาได้นะครับ ที่แฟนเพจ Chonlatee sound ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นมือสองมีเครื่องเดียวนะครับ ใช้งานได้ปกติหมดมีเครื่องเดียวนะครับ โอเค ก็มาเริ่มจาก ด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นชุด cross นะครับ cross เบสอันนี้เป็น cross กลาง ชุดนี้จะเป็นปรับ cross แหลมนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ตัวนี้นะครับ เอาไว้สับขึ้น ถ้าสับขึ้นก็จะ เล่นสองทางได้นะครับ กลางกับแหลมออกรวมกันนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น volume master นะครับ เบาหมดเร่งหมดอยู่ที่นี่เลย สัญญาณด้านหลังก็จะมีเป็น อาร์ ซี เอ นะครับ แจ็คเล็ก แล้วก็เป็นแจ็ค phone นะครับ เป็นแจ็ค phone แจ็คยาวแบบนี้นะครับ เข้าได้ทั้งแจ็คเล็กแจ็คใหญ่นะ ซี ดี ก็มีสองช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ก็มีสองช่องนะครับ ตัวนี้จะเอาเข้าจาก mix ก็ได้ จะจะมาจากเครื่องเล่นบลูทูธแบบนี้ก็ได้นะครับ มาจากเสียบโทรศัพท์ก็ได้ แล้วแต่เลยนะฮะ ส่วนขาออกก็จะเป็นอันนี้เสียงแหลมนะครับ ถ้ากรณีใช้สามทาง ใช้เสียงแหลมตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้เสียงกลางช่องนี้ แล้วก็เบสช่องท้ายนะครับ เสียงละสองช่อง ส่วนตอนนี้ต่อเป็นโหมดสองทางอยู่นะครับ เป็นตู้เบส เอ ที สิบแปด สองใบนะครับ แล้วก็ เสียงกลาง สิบห้า นิ้ว สองใบนะครับ พอเราต่อสัญญาณเข้าไปแล้วนะครับ ต่อสัญญาณเข้ามาแล้ว เร่งที่ master นะครับ เร่งมาที่ master ประมาณสัก สิบโมง สิบเอ็ดโมงประมาณนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกช่องสัญญาณเข้านะครับ ถ้าเราเสียบสัญญาณช่องไหนก็สับ อยู่ที่ช่องนั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นเสียงกลางนะครับ
บอกตัวเองทุกวัน ให้หันไป
แต่ตอนนี้โหมดอยู่เป็นอยู่โหมดสองทางนะครับ ก็เร่งกลางด้วยแหลมด้วยได้เลยนะครับ เสียงเขาจะออกที่ช่องกลาง
บอกตัวเองซ้ำๆเลิกทำให้คนเท่าน้ำตา อย่าเสียดายเวลา อย่าให้เขารู้ว่าเราไม่เปลี่ยนกัน
ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเบสนะ แล้วก็สองกับสามนี่ปรับแข็งปรับนุ่มนะครับ
ร่างกายไม่อยากให้ใครมาพาทำตัวร้าร้าเป็นผู้ร้าย แต่ว่าถึงยังไงฉันก็มนุษย์คนหนึ่ง โกรธเขาเสมอเกลียดเธอที่จริงแค้นทุกสิ่งที่เป็นวันนี้ มันทำใจไม่ไหวทุกทีกับความรู้สึก เจ็บลึกที่อยู่ในใจ อ้อมกอด
แล้วก็พอเซตเสียงจนพอใจแล้ว เรามาเบาที่ master ตัวนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้ากรณีใช้ mix ก็เบาที่ mix นะครับ กรณีถ้าใช้ mix ใช้ไมค์อีกนะครับ ก็เบาที่ mix ตัวนี้ก็เล่นค้างไว้
หลับตา
ตัว master นี้ก็เล่นค้างไว้ได้เลยนะครับ
ภาพของเธอที่กอดกับฉัน
แล้วกรณีจะใช้เป็นสามทางปกตินะครับ เป็นตู้ตู้แยกกันเลยอ่ะ ตู้เบสแยกกลางเปล่าๆ แหลมเปล่าๆนะครับ ก็ใช้กรณีแบบนี้นะครับ ช่องเบสก็คือเข้าเบสไป แล้วก็ช่องกลางถ้ามี power กลางแยกเครื่องหนึ่งเลยก็เป็นกลางสองช่องนะครับ ถ้าเป็น power สามเครื่องนะ เบสหนึ่งเครื่องกลางหนึ่งเครื่องแหลมหนึ่งเครื่องแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้ใช้เป็น power เบสหนึ่งเครื่องกลางแหลมเครื่องเดียวกันนะครับ ข้างข้างละเสียงก็เอามาเอามาแค่สองสายแบบนี้นะครับ ใช้งานแบบเดิมเลยแต่ว่าสับตรงนี้ลงนะครับ เสียงกลางกับเสียงแหลมจะได้ไม่ปนกัน
ได้ไหมถ้าเธอไป มีใครคน
ตอนนี้ก็เป็นคอร์สแหลมล้วนนะครับ
นั้น เธอเกรงใจเขา
ก็จะเป็นเสียงแหลมเสียงแหลมอย่างเดียว
รอนาน
อันนี้ก็จะเป็นกลางอย่างเดียวนะครับ
จะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า ก็อยากจะถามสัก
ส่วนอันนี้ก็เป็นเบสของเบสแยกต่างอิสระอยู่แล้วไม่ปนกับใครนะครับ
ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมไม่ไปจะตามใจฉันหรือเธอ ฉันจะเลือกให้เธอเลือกฉัน ไม่ไปกับเขาได้หรือเปล่า สิ่งที่เธอถามมาให้ตอบอย่างไรได้นะเธอ ไม่มีทางให้เลือกเลย เวลาอย่างนี้สิ่งที่เธอถามกัน รู้ไว้เรื่องนั้นมันไม่ เห็นซ้ำ
ตามนี้นะครับใช้งานได้ดีปกติหมดนะครับ ตัวนี้ก็ราคามือสองนะครับ มือสอง สองพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ หรือใครสนใจสั่งของใหม่นะครับ รุ่นนี้ สามพันหกร้อย บาทนะครับ ถ้าของใหม่รุ่นสามทางล้วน สามพันสามร้อย บาท ถ้ารุ่นรุ่นนี้นะ รุ่นนี้ สามพันหกร้อย บาท เล่นสองทางได้นะครับ ใครสนใจก็ทักกันมาที่แฟนเพจ Chonlatee sound นะครับ ส่วน power สองเครื่องล่างนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นเป็น power มือสอง ตัวนี้ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ห้าพันห้าร้อย บาทรวมส่ง ตัวล่าง สองพัน วัตต์นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปประกอบให้ แล้วก็ตู้ก็ยังอยู่นะครับ ตู้ ตู้ที่เปิดเมื่อกี้นะครับ ตู้เสียงกลาง สิบห้า นิ้ว ตู้โปรพัทสิบห้า นะครับ สองใบนี้ สามพัน บาทนะครับ เสียงดีเสียงชัดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ เอ็ม ดี เอฟ นะ เป็นไม้ เอ็ม ดี เอฟ งานสวยแข็งแรงดีนะครับ แค่ตัวนี้จะโดนไม่เหมาะกับโดนน้ำนะครับ แต่เสียงดีเสียงแจ่มเลยนะครับ สองใบนี้พร้อมดอกนะครับ สามพัน บาท ส่วนตัวล่างเป็นตู้เบส เอ ที สิบแปด ของ Chonlatee sound เองนะครับ ตัวนี้ไม้ ยี่สิบ มิล สิบแปด นิ้วนะครับ สองใบ สี่พันสี่ร้อย บาท เป็นตู้เปล่านะครับ ไม่รวมดอก สี่พันสี่ร้อย บาท สองใบ ทีนี้ตอนนี้มีเหลืออีกเครื่องหนึ่งที่เป็นมือสองเช็คสภาพแล้ว อันนี้ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ ที่ลงไปคลิปก่อน หกพันเจ็ดร้อย บาท กล่อง ห้า นิ้ว ลึก สิบหก นิ้วนะครับ เป็นวงจรของ แอล หนึ่งพันแปดร้อย วงจรของ Royal แอล หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ตัวนี้เบสข้างละสองกำลังดีนะครับ ใกล้เคียงกับ สองพัน วัตต์นั่นแหละ